เอา มาดูช่างมาแล้วครับ นั่นแหละ วันก่อนถึงแค่ตรงนั้นแหละ
ก็เมื่อวานผมมาโรยปูนอยู่เนี่ย
อืม
ผมมาโรยปูน
นั่นแหละวันก่อนมันโรยถึงแค่นู้น ตัดตรงมุมนั้นน่ะ ก็เลยถามน้องว่า เขาทำถึงแค่ตรงนั้นเอา
อ๋อแต่ผมดูใน
แต่ดูในวิดีโอพี่อ่ะเขาโรยมาถึงนี่เลยนะ
ในวิดีโอของพี่อ่ะ มันโรยมาถึงนี่นะครับ
ไอ้วันที่พี่ลงวันที่สามอ่ะ
ที่ลงที่สามกับที่สี่อ่ะ
ลง YouTube อ่ะ
ไม่ใช่ ก็ถามคนขับอยู่
ไม่แต่แต่คนขับเขาบอกว่าโรยถึงนั่นแหละแต่ผมดูวิดีโอแล้ว
มันมันมันโรยมาเส้นเดียว
ใช่เขาเขาจะโรยขอบนอก เขาจะโรยขอบนอกแบบนี้น่ะ
อืม
แล้วเขาก็หักมานี่
แล้วผมถามคนขับว่า ทำถึงแค่ตรงนั้น ไม่รู้คุยกันยังไง
อืม แต่ตอนแรกเขาเขาโรยโรยมาเหมือนผมนี่แหละแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเลยโรยเป็นรูปให้ไง แต่ตอนเขาโรยแรกเขาโรยเส้นนอกเนี่ยนะ
อืม อืม
เดี๋ยวผมดูมาดูเมื่อเช้า
ครับ
ที่ลงวันที่สี่ใช่ไหม
ครับ
อืม ที่ก็ถ่ายเป็นเป็นรูป
อ๋อนั่นเขามาโรยให้ใหม่
ไหนครับ
เมื่อวานอ่ะ เขามาโรยให้เพิ่ม
เมื่อวานผมโรยตอนบ่ายที่ลงวิดีโอตอนเช้า
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่วันนั้นอ่ะที่พี่ขุดช่วงนี้อยู่
ตอนพี่ขุดอยู่เนี่ย แล้วพี่เขาขุดอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ที่โรยมามันมาเส้นเดียว
ใช่มาเส้นเดียวใช่ใช่
มา มามามาประจบตรงไหนจบตรงนี้นี่
นี่จบจบตรงนี้ครับเนี่ย
ครับผมก็เลยถาม
อืม
ทำไมถึงแค่แค่ตรงนั้น
คนขับเข้าใจว่าตรงนั้น
ครับ
จริงเขาโรยยาวนะ
ค่ะค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะเครื่องนี้
อืม โอเคแล้วก็จบ
ครับ
ค่ะแก้แล้วก็จบ
แล้วก็ให้ช่างตรวจเลยวันนี้
แต่ความลึกความอะไรผมเช็คแล้ว
มันจะได้ยังไงยังไงก็จะได้ แก้ไข
ก็พี่พี่แกะเอ้ยพี่ปุ้ยคะ
ครับ
แจ้งมาแจ้งกรรมการตรวจรับมา หนูขอเวลาเป็น คือคืออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วตอนแรกผมคิดว่าเมื่อกี้โทรไปบอกว่าให้เขาตรวจรับเลยเนาะเพราะว่าเขายังไม่แก้เนาะคิดว่าเขายังไม่แก้ไง
ก็นี่แหละ
ถ้าเขาแก้แล้วก็มันก็จบไง
หนู
แล้วก็ทำหนังสือถึง
หนูขอเวลาให้ผู้ผู้กรรมการตรวจรับมาพรุ่งนี้ได้ไหมต้องทำหนังสือให้แจ้งเขาก่อน
ครับ
ใช่ไหมพี่ปุ้ย
ครับ
ทำเรื่องนี้
โอ้ต้องตรวจรับพรุ่งนี้เลยเหรอ
เพราะว่าเรามีเรามีแค่
ตรวจรับมันต้องรออะพี่ ต้องรอไหนผมจะทำรายงานไหน
บ่
เรามีกรรมการเรามีคำสั่งแล้วหนิแต่ความเป็นจริงเราไม่ต้องทำหนังสือก็ได้เหมือนแจ้งเขาเลยแต่ว่า
จะเป็นไหนกรรมการตรวจนะ ต้องรอสองสามวันอีกอะ มันมันไม่ง่ายเหมือนในของเอกชนเนาะ
แต่ว่าเหมือนเราทำหนังสือออก
พี่เข้าใจเนาะ
พรุ่งนี้ก็ให้เขามาอย่างเงี้ย
งานหลวงมันมันยากเด็ก
อืม
กว่าจะทำหนังสือทำอะไรออกนะพี่
ถ้าจะทำเป็นหนังสือแจ้งเขาอ่ะ อืม
อืม
มันมีหนังสือ
อืม ขอให้มางานมันจบอ่ะ มันหลายขั้นตอน
คือตรงนี้ ชั้นไหน
อยู่กับมังคุด
คุยเรื่องนั้นได้ไหม ทำที่ทำ
ต้องคุยกับคนที่ทำสัญญา
โอเคบอก
อืม
ถ้าถ้าช่างคุมงานว่าโอเคก็แจ้งกรรมการตรวจรับเนาะ
คุยกับเขาประจวบเลย
นัดนัดเข้ามาตรวจรับวันไหน
จะทำหนังสือแจ้งเขาวันนี้ก่อน
ใครมา
เป็นประมาณ
ต่อคุยกับพี่ป้าง
น่าจะเร็วพรุ่งนี้แหละ
แล้วจะให้เขาไปไหนต่อ ที่ว่าไม่มีใครอยู่กองช่างเลยไม่ใครรับผิดชอบ
ก็เขาก็ทำสัญญาอันเดียวอืม
ผม
พี่ป้อง
ผมต้องรอเด้ ถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะ เกิดผมย้ายไปเดี๋ยวต้องมาแก้นู่นแก้ตรงนี้อีก
นี่
มันจะเสียเวลาไหม
ใช่
อ่า
ง่ายแล้วเดี๋ยวผมเช็คนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะวัดตัวนี้ให้เพราะว่าผมเช็คเมื่อวานผมเช็คระดับเช็คอะไรเรียบร้อยไง
อ่า ครับก็อยู่ที่ช่างอ่ะเช็ค
อืม
มันเป็น
ตัวนี้ตัวนี้ถ้าโอเคก็
ต้องมีคำพูดคำศัพท์ด้วย
ตรวจรับเขาแบบไหนอ่ะ
แต่พี่เห็นเห็นเห็นลายที่ผมปักไว้ผมเผื่อไว้ประมาณห้าสิบเซนนะ
มันเหลือเท่าไหร่หนูจำไม่ได้มันต้องดูในราคากลาง
อืม
นี่เนี่ยเห็นขอบขอบที่ผมตัดตรงนี้นะ
แต่พันหนึ่งอะไรสักอย่างนี้
ครับ
พี่ถึงถึงไหมล่ะ
ก็
มันต้องดูในราคากลางอ่ะ
ผมกลัวมันว่ากลัวหายไงแต่ถ้าถึง
ใช่ไหมครับ
อืมคือเหมารวมเลยอ่ะ
ไม่ก็ผมผมเช็คแล้วเมื่อวานผมวัดเรียบร้อยแล้วผมปักแล้วก็ผมเผื่อ
เขาก็ต้องขุดขุดถึงที่เราโรยไว้แหละ
ใช่ผมโรยตามขอบผมโรยเป็นรูปเลยนะ
ใช่ต้องลืมลืมถ่ายลืมถ่ายราคา
ครับ
ที่มันขาดเมื่อวานอ่ะ
กลางมาให้พี่อ่ะมันจะเป็นพวกเอก ก็คงจะเป็นตามรายการนั่นแหละที่พี่ทำกับหนู งบหนึ่งนั่นแหละคงจะเอาประมาณนั้นแหละแต่จะ
แล้วช่างก็ วัด
ใช่เดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่ง
ตัดโทนลงไหม
พวกนี้ให้ได้เลย
ว่าระดับตรงนั้นผมเช็คให้หมดแล้ว
ระดับนู้น
เช็คแล้วตัวนี้เช็คแล้ว
อันนี้ ระดับเช็คแล้ว
อืมเพราะดินก็อยู่ในบริเวณเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ไปไหน
ก็คุยเลยเนาะคุยตรงนี้เนาะ
เพราะตรงนั้นที่ว่ารอยท่อมันมันตรงนั้นมันจะเว้านะ
อืม
อ่าถูกแล้วตรงนั้นตรงนี้ก็เว้า
ครับ ครับ
เดี๋ยวไม่นานนะ เดี๋ยวนี้ เขามา ครับเขามา เวลาเติมน้ำเข้าไปมันจะได้เป็นอะไร เป็นตะไคร่น้ำเป็นอะไรเขาจะเลี้ยงปลา
ตรวจรับเขาจะตรวจยังไงบ้าง
ก็ เนี่ยประมาณเห็นรูปเนาะประมาณรูปตามแบบเนาะ
ครับ
แบบมันจะเป็นนี้ นี่รูปเป็นนี้
อืม
เดี๋ยวนะ
นี
เอาตัวนี้กันนะ
่
อืม รูปเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน เป็นเม็ดเขาไอ้เม็ดเม็ดถั่ว นี่ก็เป็นลักษณะที่มันไปเงี้ย
ครับ
นี่ก็เป็นทุ่งนานี่ก็เป็นไอ้อะไรเป็น
ที่อยู่อาศัย
ใช่
โคก
โคเป็นโคอย่างเนี้ย แล้วที่ที่เปิดอันนี้ที่เปิดนะ
อืม
ที่เปิดออกถูกนะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็เช็ค ความกว้างความลึกความเนี่ยให้มันได้แค่นั้นนะครับ
แต่พวกนี้ก็ต้องช่างเป็นคนเช็คใช่ไหมนี่
ผมเช็คแล้วครับ
เช็คแล้วเนาะ
ใช่ผมเช็คเมื่อวานเช็ค
อ๋อ
หมดแล้ว
แจ้งส่งมอบงานจากจากกรมขุดนะคะ
ตรวจรับมาจากทางไหนครับ
กรรมการทางอำเภอครับ
อ๋อทางอำเภอ
กรรมการห้าคน
ตรงตามมานี่แล้วก็
ใช่ตามแบบแล้วครับ
ผู้ตรวจรับก็น่าจะ
แต่เออถ้าจะรอกับพรุ่งนี้ได้ไหมเขาไม่สบายใจ แต่ว่าจะรอให้ผู้ตรวจรับมา
อย่างน้อยให้กรรมการเขามาดูก่อนก็ได้ครับ
อืม หมายถึงว่าจะเคลื่อนรถ
ให้เขามาดูก่อนได้ไหมผมจะได้ไม่เสียเวลาต้องรอ
นัดมาดู
ครับเพราะว่า
แล้วก็
ผมจะรอ <laughs> ได้ยังไง
ทำเลย เดี๋ยวส่วนแรงงานช่างผมก็ตามตามออกทำอะไรผมขอสัญญาด้วยนะครับยังไม่ได้สัญญาเลยตอนนี้
ครับ
ค่ะพี่ รู้ได้เลยค่ะ มันมีปอสายรุ้งมีพี่เสียงก็ทำหนังสือแจ้งถูกแล้ว ทำหนังสือแจ้ง
ตอนนี้ไปแจ้ง
โอเค
วันไหนครับ
พรุ่งนี้แหละค่ะพี่
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
แต่เช้าเก้าโมง
ประมาณสักเก้า
เก้าโมง
ตรวจรับเก้าโมง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโทรประสานอีกทีนึง
โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมเอกสารวันนี้
ต้องต้องไปถาม
ทำทำหนังสือส่งมอบงานด้วยค่ะพี่ผู้รับจ้าง
เออ
แล้วเราลงรับ
ใช่ลงรับเสร็จ
ลงรับถ้าลงรับวันนี้ตรวจพรุ่งนี้ก็
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ของของเราทำให้เลยใช่ไหม
แจ้ง
สำนักงานทำให้เลยใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็มา
หนังสือส่งมอบ
ของที่เคยทำ
เคยทำไหม
ของ
ไม่ผมมาทำให้ของ ไม่ใช่ผมผม
แจ้งแจ้งคนห้างที่ทำสัญญานะครับ
ใช่
ให้เขาแจ้งแจ้งส่งงานนะครับ
ครับ
ใช่เขาถึง
โทรโทรแล้วไม่เปิด
โทรแล้วไม่ติดอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ประจวบอะค่ะ
เดี๋ยวสำนักงานทำให้
แกกำลังมาอยู่
เดี๋ยวให้เขามาเซ็นด้วย
ครับ
แกกำลังมาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
จะได้คุยรายละเอียดกับแกด้วยในตัวสัญญานะคะว่ามีอะไรบ้างนี่นะคะ
แล้วรอผมยังไงเนี่ย
ก็มีพวก
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ต้องให้ผมรอ
รอพรุ่งนี้ก่อน
รอพรุ่งนี้
ทำเอกสารก็พรุ่งนี้ก็มาตรวจกัน ก็ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็เซ็นผ่านก็โอเคเนาะ
ครับ
ก็จะรีบทำให้เร็วที่สุดแหละครับแต่ว่างาน <laughs> มีหลายหน้า
ใช่มันก็จอดเสียเวลารอดิ
ผมก็เห็นใจอยู่
นั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าเราเคลื่อนไปใช่ไหมสมมติถ้าพรุ่งนี้มันไม่ตรงตามที่เขาอันนี้พี่ก็ต้อง
อืม เดี๋ยวรอรออีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ก็เลยว่าพี่ต้องรอก่อนดีกว่า
เดี๋ยววันนี้ผมทำเอกสารให้เดี๋ยว
ครับ
กรรมการหลายคนเลยนะ
ครับ
ใช่กรรมการตั้งห้าคน
ใช่
อยู่คนละหน่วยงาน
คนละหน่วยงานมันมีหลายที่อะค่ะมันก็เลยต้องต้องทำหนังสือเราเราประสานเขาโทรอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
อืม ครับเอางั้นก็พรุ่งนี้จะได้มาดูแต่เช้า
โอเค
ครับครับ
เนาะ
ครับ
หนิงทำอะไรวะ
บ้านมันจ
โยบานเนาะ
เป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินเลยอ่ะ
จ้า
บอโอเคครับเดี๋ยว
เป็นอากาศยานเลย
จ้าจ้าลุงจะตามตะพื้นไหมจ้า
มาดูเสียนุ้ย
ขับแบบเงียบ
จะบินโดรนถ่ายภาพให้ดูหน่อย
อืม อืม
ๆมันถ้า
นี่
จะเป็นยังไง
ถ้า ของถูกๆอ่ะมันจะ
ไม่ได้
ติดลมแล้วมันไปเลย
ตัวนี้มันมันมันจะเชื่อม
ตรงนี้คือทางช่างบอกว่าผ่านแล้วครับแต่ว่ารอตรวจรับ
ดาวเทียมไง บินตรงที่ตรง
ผมก็จะจอดรถรอพรุ่งนี้ก่อน ยังไม่ย้ายครับ เอาเพื่อความชัวร์ก่อนหรือต้องย้ายไปย้ายมายาก เท่าไหร่นั่นนี่
สี่สามหมื่นแปด
นายลงลงเลยนายติดถนนน่ะนาย
อู้ สามหมื่นแปดเลยนะ
อืมลงไปไหนค่อยๆดู
แต่ก็ใช้ได้ประโยชน์หลายแต่
นาแกทั้งหมดน่าจะไม่มีของคนอื่นหรอกป้านั้นน่ะนายดูจาก
ถ้าเราพากได้ไหม
เออเออ
ตัวนี้ถ้าไลฟ์สดพากได้
บ่
มีมีทางนู้นอีกของแกไปจนสุดรั้วตรงรั้วอีกนั่นน่ะ
แต่ถ้า ถ้าเรา ถ่ายเป็นแบบไฟ
อืมของแกน่ะ
ทั่วไปอะคือจะต้องเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พวกนั้นขับหกล้อไป
เอามาพากอีก
ครับ
พากเอง
ครับ
อ๋อ
คือเสียงมันจะไม่เข้า
ครับ
แต่ถ้าเราไลฟ์สดน่ะไลฟ์สดผ่านผ่านแอป YouTube อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะเสียงก็จะเข้าเลย
อืม บินได้กี่ชั่วโมง
บินได้ประมาณ สามสิบกว่านาที
สามสิบนาที ถือว่าได้นานอยู่นะ
แบตพอหรือเปล่าเมื่อกี้
ดูตาผม
ให้พวกนั้นขับ
ยังไม่เคยได้ใช้เลยนี่
หืม
หรือให้พวกนั้นขับดำไปเอาข้าวเนาะ มันกุญแจอยู่นู่นไหม ดำอ่ะ เออมันหลุดหลุด
โอ้ย
เอา
ได้ไหมจะขึ้นได้ไหมนี่ลูกพี่เอ้ย
เป็นเป็นไร มันร้องอะไรงั้น หืม
รีโมท แบตต่ำ
เงา
นู่นู่ชาร์จเหรอ
ฮะ
ชาร์จ
มีที่ชาร์จไหม
มาแบบไหนครับ
แบตต่ำ
ชาร์จด้วยเล่นด้วยได้ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อนว่า
เหี้ย
โอ้แบตต่ำจริง
ชาร์จชาร์จตรงนู้นเลยชาร์จแล้วเล่นอ่ะได้ไหม
ไม่ได้
เป็นไร
มันมันรูชาร์จมันอันเดียวนะ แต่ก็ได้อยู่แต่มันเตือน
เอา ลองดูดิ
เราดูสักนิดหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ยถ้า ถ้าแบตหมดนี่เครื่องบินไป
มันไปมั่วเลยใช่ไหม
มันก็ไปมั่วเลยทีนี้
เอาลงไม่ได้ด้วย มันเอาจนแบตมันหมดอ่ะ เราก็ต้อง
นั่นแหละเซ็นส่งงานนี้
ดูอย่างนี้
<coughs> โอ้ไปไหนไปด้วยเลยมาตัวนี้
เซ็นแบบไหน ตอนนี้อยู่หน้างาน
ต้องหมุนก่อน
นี่ลายเซ็น
เอา
หมุนหาสัญญาณ
ไม่ต้องมุนอย่างนั้นนะ
ไม่ลองโทรหาเขาก่อน
มันเหมือนมันกับ หา
โทรหาคุณน่ะโทรหาไอ้พัฒนากรก่อน
ดาวเทียมอ่ะ <coughs> ตอนนี้ดาวเทียมมีอยู่กี่ดวงกี่ดวงละ
ไม่รู้มาไม่ทัน
เก้า
น่าจะผ่านแล้วเลย ก็เซ็นส่งงานใช่ไหม เป็นหมุนนะ
เดี๋ยวจะรีบบินแล้วก็
นี่
บินแป๊บเดียวก่อนเนาะ
เก่งเนี่ยนาตะกระปุกนานนั่น
บินแป๊บเดียวครับ
บินแป๊บเดียวก่อนเพราะว่ามันเตือนแล้ว
เออนี่ไม่ขึ้นธรรมดา
ครับสตาร์ทแล้วครับสตาร์ทแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวให้โทรหา โทรหา นะถ้ามันมีอะไรนะตรงนั้นอ่ะ
โอ้
เราจะให้มันเดินแม่ เราจะส่งได้เป็นส่งใจนั่นแหละ เอาเรื่อง
ไปแล้ว
ร่ม
เราตรงนั้นแหละ มันเห็นใจไม่ได้กลัวมันจะเอาคอให้มันแน่นกว่านั้น
รีโมทสัญญาณไม่ค่อยดีเลย
เห็นยัง
นี่แหละ
ไหน อู้ ยังสวยเลยดู
ไหน
ยังสวยเลยอ่ะ
อืม
อ่า
อืมสวยเนอะ เนี่ยดูข้างบนมันดูได้แต่ข้างบนน่ะ
สวยสวย
นั่นแหละเราดูเราดูไม่ออก
อืม นี่ เดี๋ยวให้สนุยถ่ายภาพไว้
ทำไมมันไม่
มันกระ
มันต้องใช้สวิตช์ดับหรือเปล่า
ถ่ายภาพไว้ส่งมาด้วย
ต้องดับ
มองไม่เห็นครับ
ไม่งั้นมันชาร์จไว้
มุมบนสวยเนอะ
เดี๋ยวเราชมกันนะครับ ให้เสนุยถ่ายภาพไว้ให้ก่อน
แต่ดูข้างบนเลย
สวัสดีครับ
ดูข้างล่าง